นี่ครับค่าอาหารไม่ต้องทอนนะ
เดี๋ยว นี่มันแบงค์ปลอม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ จ่ายค่าข้าวฉันมาเดี๋ยวนี้
เออ
เฮ้ย นั่นมันไอ้บาสนี่หว่า ไปจับตัวมันมาดิ เอาเฮ้ย ไปดิ
เฮ้ย คุณค่าข้าวไว้ก่อนแล้วกันนะ
คุณ แล้วค่าข้าวฉันล่ะ คุณ คุณ
นี่ ได้ข่าวว่าเธอรู้จักกับไอ้บาสเหรอ ฝากไปบอกมันด้วยนะ ว่าติดหนี้ฉันอะต้องใช้คืน
เขาติดหนี้พวกคุณอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
อะไรนะ นี่เธอจะจ่ายให้มันเหรอ ฉันว่าเธอเก็บเศษเงินของเธอเนี่ย ไปรักษาตาของเธอดีกว่ามั้ง แต่จะว่าไปคนตาบอดอย่างเธอก็น่ารักดีนะ แก้มนิ่มๆ
จะทำอะไรอ่ะ อย่านะ
มานี่
ปล่อย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
มานี่
ช่วยฉันด้วย
หยุดนะเว้ย คุณหนีไปก่อน
มาก็ดีละหนี้ที่พ่อแกติดฉันไว้อะจ่ายมา
นี่พ่อฉัน ก็ให้พ่อฉันจ่ายดิฉันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ก็แกเป็นลูกถ้าพ่อแกไม่มีเนี่ยแกก็จ่ายมา
ไม่เว้ย ฉันไม่มี
ได้แกจะไม่จ่ายใช่ไหมโฟกจัดการ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลูกพี่พ่อมาจะรอให้พ่อมาจับได้ไงอ่ะไปดิ นี่
คุณได้ยินใช่ไหม คุณ คุณ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ คุณ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
ผมมันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ว่าแต่คุณเถอะ คราวหน้าคราวหลังอ่ะคุณต้องระวังตัวเองนะ คุณจะให้ใครมาหลอกแบบนี้ไม่ได้นะ ยิ้มอะไรของคุณเนี่ย ผมแค่พูดเฉยๆ ผมไม่ได้เป็นห่วงคุณหรอกอะ ไปเข้าร้านเถอะ เดี๋ยวผมพาคุณไปส่ง เออ อ่ะคุณ
ทำไมมาช้าจังอะ
เออขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะข้าวของพี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ตามฉันมาแบบเนี้ยไม่มีงานมีการทำหรือไง
เอ่อ นี่คุณรู้ได้ไงเนี่ยว่าผมตามคุณมา
ฉันรู้แล้วกัน ฉันจำกลิ่นตัวนายได้
กลิ่นตัวผมเนี่ยนะ เหม็นขนาดนี้
ไม่เห็นจะเหม็นตรงไหนเลย
เหม็นสิคุณ คนงานก่อสร้างอย่างผมเนี่ย เจอทั้งกลิ่นสีกลิ่นควัน ไหนจะ กลิ่นเหงื่อตอนทำงานอีกอะ
นี่นายจะทำงานก่อสร้างไปตลอดเลยหรือไง ไม่คิดจะทำอย่างอื่นบ้างหรอ
ไออยากอะมันก็อยากแหละคุณ แต่ว่า ความฝันของเราอะมันก็มีขีดจำกัด ผมอะไม่ได้เกิดบนกองเงินกองทอง แต่ผมมาเกิดบนกองดินกองทราย สุดท้ายแล้วคนอย่างผมอะ ก็ต้องทำอาชีพที่ใช้แรงงานแบบนี้แหละ
นี่นาย จำเอาไว้นะ คนทุกคนนะมีสิทธิ์ที่จะฝัน และก็สามารถลงมือทำมันได้ด้วยสองมือสองเท้าของนายเอง ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง นายจะประสบความสำเร็จ ฉันเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณนะคุณ คุณเป็นคนดีจริงๆเลย อันนี้ ผมให้ ติดตัวไว้นะ ไว้วันไหนที่คุณเกิดอันตรายเนี่ย ก็นึกถึงสร้อยเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะมาปกป้องคุณเอง
ถึงแม้ฉันจะมองไม่เห็นน่ะ แต่ฉันก็เชื่อนะ ว่านายเป็นคนดี
คุณ รอนานไหม
ไม่นาน
เฮ้ย นี่มันในกรรมกรกับยายผู้หญิงตาบอดนี่หว่า นี่ฉันถามจริงเหอะพวกแกสองคนเป็นอะไรกันวะ อ้าวเงียบ ทำไม เป็นใบ้เหรอ พูดไม่เป็นเหรอ
นี่โจ แกมายุ่งอะไรด้วยวะ นี่ฉันก็ทำงานหาเงินมาคืนแกหมดแล้วอะแกยังมาตามรังควานอะไรอีกวะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้มารังควาน ฉันแค่ผ่านมาแถวนี้อ่ะ ฉันก็เลยแวะเข้ามาทักทายแก แต่จะว่าไปแกสองคนก็เหมาะสมกันดีนะ กรรมกรแบกหามอย่างแกเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งเนี่ย ดีขึ้นมาได้ไงวะ ฉันว่าไปไม่รอดหรอก สู้ๆนะเว้ย ฉันเป็นกำลังใจให้ แต่ฉันว่าแกไปหาผู้หญิงรวยๆดีกว่าวะ
นาย นายไม่ต้องสนใจคำพูดของพวกเขาหรอกนะ มาสนใจข่าวดีของฉันดีกว่า
ข่าวดีเหรอ
หมอบอกว่าฉันสามารถรักษาตาได้นะ ถ้าหากหากระจกตาที่เข้ากับฉันได้
จริงเหรอคุณ ผมยินดีด้วยนะ
เป็นไงบ้างพี่บี จะได้ผ่าตัดแล้วดีใจไหม
อืม ดีใจสิ ต่อจากนี้พี่ก็จะมองเห็นแล้วนะ
งั้นเราไปโรงพยาบาลกัน ต่อจากเนี่ยจะเป็นวันที่ดีของพี่นะไป
เออเดี๋ยวก่อนเข้าฟ่าง โทรหาบาสให้พี่หน่อยสิ ฮัลโหลบาส บีกำลังจะไปผ่าตัดดวงตาแล้วนะ บาสให้กำลังใจบีหน่อยสิ
บี ผมว่าเราเลิกติดต่อกันเถอะ ผมอยากไปใช้ชีวิตของผม ผมไม่อยากเสียเวลากับผู้หญิงแบบคุณ มีคนจะให้ผมไปทำงานด้วยที่เมืองนอก ผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณคงเข้าใจนะ แค่นี้แหละ
บาสเขาไปแล้วเขาฟัง
บี ผมว่าเราเลิกติดต่อกันเถอะ ผมไม่อยากเสียเวลากับผู้หญิงแบบคุณ ผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณคงเข้าใจนะ
บาส โจ้ นายมาทำไม
ก็มาแสดงความยินดีกับว่าที่ประธานบริษัทอาหารแปรรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไงล่ะครับ
ไม่จำเป็นอ่ะ คุณกลับไปซะเถอะ
โธ่ผมขอโทษนะที่ผ่านมาที่ผมเคยดูถูกคุณ แต่ตอนนี้คุณก็พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่า คุณทั้งเก่งและมีความสามารถ ต่อไปนี้เนี่ย ผมจะดูแลคุณเอง แต่งงานกับผมนะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีกับชีวิตคุณด้วยนะ ที่ประสบความสำเร็จ คุณช่วยออกมาเจอผมครั้งสุดท้ายได้ไหม ผมสัญญา ผมจะไม่ขออะไรอีก เจอกันที่ร้านเก่านะคุณ
นายมีอะไรก็รีบๆพูดมา
ไม่มีอะไรหรอก สั่งอาหารดีกว่า พี่ครับ สั่งอาหารหน่อยครับ
รับอะไรดีคะ
เอา ยำมาม่าแซ่บๆครับ ข้าวผัดทะเล แล้วก็ ต้มจืดหมูสาหร่ายครับ
นี่มันของโปรดฉันทั้งนั้นเลยนี่ นายจำได้ด้วยเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอก แฟนผมเขาชอบกินอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เอ่อ คือที่ผมมาวันเนี้ย ผมจะบอกว่าผมจะแต่งงานแล้วนะ อ่ะเกือบลืม นี่คุณเก็บไว้นะ เอาไว้ให้ผู้ชายในอนาคตของคุณน่ะ เขาจะได้ปกป้องคุณไง เดี๋ยว ผมจะไม่ได้มาหาคุณแล้วนะ
ฉันก็กำลังจะแต่งงานแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอ งั้นก็ดีเลยสิ คุณจะได้มีคนปกป้องคุณไง
นี่รูปแต่งงานฉันดูเป็นยังไงบ้าง
เออ สวยมากเลยนะ นี่เธอในชุดแต่งงานเนี่ยสวยมากๆเลย แถมเจ้าบ่าวก็หล่อมากด้วยอะ
จริงเหรอ
จริงสิ ดูเหมาะสมกันมากเลยนะ แหม เธอคงมีความสุขมากเลยสินะ เห็น ยิ้มใหญ่เลยเนี่ย บีร้องไห้เหรอ ร้องทำไมอ่ะ เธอควรดีใจนะ
บาส แต่ในรูปมันไม่มีเจ้าบ่าวนะ ขอโทษนะโจ ฉันไม่ได้รักนาย
เป็นเพราะว่าเธอยังรักไอ้บาสใช่ไหม ไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัวพันนั้นที่มันทิ้งเธอไปอ่ะ เธอยังไม่ลืมมันอีกเหรอ ป่านนี้มันคงมีเมียใหม่อยู่ต่างประเทศไปแล้วมั้ง แล้วเธอจะเสียใจ
เออ พอดีผมตาเบลอนิดหน่อยน่ะก็เลยไม่ทันได้ดูรูปอะ
หยุดโกหกได้แล้วบาส นายมองไม่เห็น ทำไมนายไม่บอกความจริงกับฉัน ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
สั่งอาหารหน่อยครับ นี่ คุณเก็บมันไว้นะครับ เอาไว้ให้ผู้ชายในอนาคตของคุณ ผู้ชายของคุณเขาจะได้มาปกป้องคุณนะครับ ต่อจากนี้ไป ผมคงไม่ได้มาหาคุณอีกแล้วครับ
นายทำแบบนี้ทำไมอะบาส นายทำแบบนี้ทำไม
เพราะว่า ผมอยากให้คุณได้มีโอกาสเห็นโลกที่สวยงามไง ชีวิตคุณมีค่ามากนะรู้ไหม
แต่มันก็ต้องมีวิธีอื่นสิ ที่ไม่ใช่แบบนี้
แบบนี้แหละ ดีที่สุดแล้วคุณ ยังไงผมมันก็แค่ กรรมกรใช้แรงงานไปวันๆน่ะ สู้เอาดวงตาคู่นี้ให้คุณยังดีกว่า ดูชีวิตคุณตอนนี้สิ ดีขนาดไหนแค่นี้ ผมก็ภูมิใจมากแล้ว
บาส ขอบคุณนายมากๆนะ นายไปอยู่กับฉันเถอะนะ เพราะต่อจากเนี้ย ฉันจะเป็นดวงตาให้นายเอง